สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลล์นายและเซลล์มดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับ เข้าใหม่นะครับ เป็นคู่เป็นยันมา EF 494T นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดินด้าและอุปกรณ์หลังนะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น ผานหรือโรตารี่นะครับผม ตัวนี้เป็นรถไล่สภาพสวยๆนะครับ แป๊บไฮดรอลิกยังใสๆอยู่เลยนะครับผม ใสทั้งเส้นครับ แต่คุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหายันมา 49 แรงนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813 65597 0816055237 นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถไถยันมา 49 แรงนะครับผม รถคันนี้มาในราคา 355,000 บาทเท่านั้นเองนะ 355,000 บาทเท่านั้นเองครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรจริงๆไว้ข้างต้น แล้วทักเพจร้านมาได้ครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงแล้วดูกันกับเพื่อนครับ เครื่องนิ่มๆ เดินสะดวกสะดวกครับผม ไม่หอนไม่เคครับ ย้ำอีกครั้งครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจนะครับ รถไถยันมา 49 แรงนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลล์มดรถไถมือสองด้วยนะครับผม แล้วก็เพจใหญ่แล้วนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม ขอขอบคุณครับ